โอ้โห งานนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวดราม่ากันอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเวทีการประกวดนางงามนะคะ อย่างเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้การประกวดเนี่ยจะเสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ใดๆนะคะ ในเรื่องของกระแสดราม่าก็ยังผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแบบไม่จบไม่สิ้นกันไปเลยละค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็มีดราม่าใหม่โผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อทางด้านนะคะมิสแกรนด์ฝรั่งเศสคุณผู้ชมคะที่เธอเองเนี่ยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 บนเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นขวัญใจแฟนนางงามอยู่ไม่น้อยกันไปเลยนะคะ และเธอเองได้มีการออกมาตอบคำถามค่ะ ผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยก็มีการถามมานั่นแหละคุณผู้ชมคะว่าคุณเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับอินเดียไหม บางข่าวลือก็บอกว่าดีนะคะ บางข่าวลือก็บอกว่าไม่ดีค่ะ ซึ่งทางด้านฝั่งของมิสแกรนด์ฝรั่งเศสเอง ก็ได้มีการตอบนะคะ บอกว่าฉันจะยุติข่าวลือเหล่านี้เสียที ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ชอบดราม่านะคะ แต่ฉันยึดมั่นในค่านิยมของตัวเอง เรเชลไม่เคารพฉันต่อหน้าทีมงาน MGI และเพื่อนๆนะคะ ฉันจะไม่สร้างความสัมพันธ์กับคนที่ทำให้ฉันเจ็บปวด และจะไม่มีวันสร้างความผูกพันใดๆกับเธอนะคะ ฉันเป็นคนจริงใจ 100% และไม่มีใครบังคับให้ฉันทำอย่างอื่นได้ แม้แต่ตอนอยู่หน้ากล้องก็ตาม และนี่ก็คือสิ่งที่ทางด้านของมิสแกรนด์ฝรั่งเศสคุณผู้ชมคะได้มีการรีกลับนะคะ ตอบข้อความผ่านช่องทาง IG Story แบบนี้ ซึ่งคุณผู้ชมคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีคนเนี่ยไปถามอีกด้วยเหมือนกันนะคะ ว่ายังติดต่อกับแตแตไหมซึ่งทางด้านของมิสแกรนด์ฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้มีการตอบกลับมา บอกว่าแน่นอนนะคะ ติดต่อค่ะ แตแตอยู่ในใจฉันเสมอ ฉันจะพาแตแตไปเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ แต่รอให้ฉันเป็นเศรษฐีก่อนนะ โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนนางงามนะคะ รวมถึงชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างเยอะแยะมากมาย แต่ใดๆค่ะ ในเวลาต่อมาคุณผู้ชมคะทางด้านฝั่งของแตแตนะคะ หรือว่าแทซูเยียน มิสแกรนด์เมียนมา 2024 เธอเองเนี่ยก็ได้มีการรีสตอรี่ดังกล่าวนี้ของมิสแกรนด์ฝรั่งเศสนะคะ ไปที่หน้าสตอรี่ส่วนตัวของเธอ พร้อมกับมีการเขียนข้อความใส่ด้วยเหมือนกัน บอกว่า I miss you นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่างานนี้คุณผู้ชมคะชาวเน็ตนะคะ ก็แห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ หมดกันเคยคิดว่านางมีทัศนคติที่ดีนะคะ by สาวฟรานนะคะ สรุปคือศีลเสมอกันไม่สละตำแหน่งเป็นเพื่อนแต่ไปละวันแรกนะคะ ไปอยู่ด้วยกันเลยกู unfollow เรียบร้อยทั้งสองนะคะ อย่ามาแซะเรเชลลูกฉันนะ เหมาะกันดีค่ะศีลเสมอกันนะคะ ยังมีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมคะทั้งบอกนะคะว่าแสงยั่วๆจ้าอยากมีซีนนะคะน้องแต่หรอเล่นดีกันทุกคนเลยนะคะโอ้โหงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตคุณผู้ชมคะเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะคะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเยอะแยะมากมายก็เอาเป็นว่านี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะตอนนี้หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นจะจบลงเพียงเท่านี้หรือจะมีดราม่าใหม่ผุดขึ้นมาอีกไหมบนเวทีการประกวดนางงามอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ